ระดับมือโปร
ใส่ฟาด
มันจะเต้นนะเนี่ย
เออเออเอาวางรถ วางคอยชิแล้วเอาขืนไว้ สำคัญบ่กระโตเท่าไหร่
เออสำคัญนะเนี่ย
สำคัญเนาะ
เออสำคัญ
อ้าวบัดนี้บ่กองว่าปลาดุกสีเหี่ยงบัดนี้
ครบบ่ยังนี่ เอาก็สีแหงเลย
ปลาดุกอีหยังสีเหี่ยงบัดนี้ทางละสองค่ะดิเงียงใหญ่เลยก็เงียงน้อย โอ้ จับภาพสองเลยคุณน่ะ โอ้
หน่อย
ได้เลยหลายมีแต่ปลาปากมันนี่
ธรรมศาสตร์ อืมปลาปลาธรรมศาสตร์
ปลาตัวนี้เลยเห็นอยู่เด้อ
สิบสองคิว
เก้าโลก็เจ้าก็สิตื่มท้องโลก็เป็น
รถเท่าไรเขาเอา
ครับกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน มื้อนี้มาลงป่าอยู่น้องอายนะมื้อนี้มาบ้านดอนคังมาสบายดีน่ะล่ะ ไปดีเนี่ย สบายดีอย่าไปสบายดีเนี่ยตี งามงามงามแน่เอองามงาม เออมื้อนี้มาลงป่าอยู่น้องอายนะอายเพิ่นโทรให้มาลงป่าเพิ่นสิเอาขึ้นเบิด เพราะว่าเพิ่นมีเวียกสิเฮ็ดเด้ เพิ่นสิผูกแขนให้แม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละตอนแม่เฒ่าเพิ่นผ่าตัดนั่นแหละสิผูกแขนสู่ขวัญให้อยู่ดีมีแรงซื่อแล้วก็ลงเอาปลาในน้องขึ้นเฮ็ดกินคั่วกินนั่นแหละ เพิ่นก็ลงก่อน ได้ทีมงานเฮาก็มามากันในพันกับปู แล้วก็เบาโนแล้วก็ลูกชายเห็นดิ เบากอกแล้วก็หลานปูเสมาเลยเนาะ ไอ้ยาพวกแกไปแว่ใส่ พวกแกไปแว่ใส่
แม่พูดแล้ว
สบายดีสบายดี
โอ้เบากอกใช้ตีเลยทุกคน <laughs> ดิ้ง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 
แต่ว่าเทียนรุด
ไอ้ตัวนั้นหักโลกหมด
หากะลงไปนี่ลงก็จะเอาหากะลงเด้อค่ะยังผู้สิดังไฟบ่นี่ ได้จักโตเลยนี่ ถ้าเราได้พ่อโตบ่นี่ โอ้ยยังระบบปวกปวกบ่ว่าที่ปลา
มาเบิ่งแฮนี่
ใส่หวานบ่ค่ะ ไปขอไป ขอไปผู้ลูกลูกเอาแหขึ้นแล้วผู้ โอ้ผู้เพิ่น
เข้าแล้ว
เอาอันนี้ปูเอานี่ เอาพะแยงปูเอา
ก่อนนะ
ใส่ถือบ่ เบิ่งเบิ่ง เออ ผู้แหยังจะมาแหแหยังจะมาห่างแท้ บ่ถึงจะปลาใหญ่บ่เลยลีกละ ลูกเอาขึ้น โห
โอ้ประมาณไปเลย
โบเบียโบเบีย
ประมาณไปเลย
เอาเอาเอาแหแก่บ่นี้เด้อหวาน
แก วานบ่ได้ดอก
โอ้โอ้โตมันก็ใหญ่ขึ้นเนาะ ใหญ่ขึ้นอยู่นี่
โอ้ ปีหนึ่งบ่ได้สองปี
สองปีแล้วนี่ ใหญ่ขึ้นเก่าๆต้นป้ายังค่ะ
ปลาตัวปีเดียว
ปีเดียวบ่
ปีเดียวปลาตัวปีเดียวปลาแดงสอง
ปลาแดงนี่สองปีปลาแดงโอ้ถือปลาแดงสามโตน
ของปีนี่บ่ปล่อยมาดิ ใช่เลย อย่าใส่ครับ
ตัวนี้ปลาอย่างไรตัวนี้ เนี่ยใส่ไปแล้วมาบ่
ปลาดำนวล
โอ้ปลานางนวล
แล้วปลาดุกยังจะมาเห็นต้นเด่น
แล้วมีแต่ปลาดุกเนาะอยู่หัน้
โอ ย
ปลาโถ มีแต่ปลาดุกตัวนี้
ใช่เลยใส่ เนี่ยใส่เนี่ยใส่
บ่ถือไปเลย
เนี่ยใส่
เดี๋ยวใส่ในใส่ผู้แก้วได้เอามาบ่ซะ
บ่มันลีก เฮาเห็ดมันมันเคินเด็
ผู้คอยบ่ได้แวะเถียง
เฮาต้องเอา
โอ้ตัวนี้ถึงแต่ปลาดุกนี่
แค่มเฮาก็บ่ไหล
มีแต่ปลาดุกนะ
แค่มเฮาก็บ่ไหลมันต้องโปกไป
มันลายด้วยผู้ป่ายัง
ยัง
ลุง นี่บ่มอง เอามากางบ่บ่จะให้มันแล่นหันแล่นนี่ แล่นนั่น
ตัวนั้นแหละ
โอ้ปลาดุกถึงหลายโตเติบถึงอยู่ประมาณเจ็ดแปดโตนี่แหละปลาดุก
เพื่อเพื่อให้พื้นที่เฮาเอามันสิง่ายขึ้นเลย
มองสองอันผู้กลางอยู่มองเครื่องให้
อันนี้นี่
หลายคนลงนะ
จะเอาตัวตัวสัตว์ตัว
เช็ดพออยู่โคก็ได้ป่าบัดนี้
จับเอาแล้วเนาะ
อย่าจับลามันสิเข้า
ใช้โลกไพ่แล้วเปล่ากู
บ่ได้ไปเอานี่ได้ไปเขียนมาเลย
เอาอย่าง
นี่ดิ
มันสิพ่อ
เออเดี๋ยวจังไปเอา
ทำที่ทาง มันจะเพาะ
เออมันเห็นปลาก่อนบ่ยากหรอกไปเอาค่ะ
โอ้คันพ้นในโลกพร้อมกันมันให้ดิมือกาวกับมาอัน
โอ้ คนละ
มือเก่ากันมา
นี่
โอ้
เก้ากันหน้า
คำคำ
บาดนี้จักไปไว้อีหยังเนาะ
ไม่พอทำไม่ตัว
ตีแต่บ่ถือป้าให้ปลด คนหลายกว่าปลาเลย
โตแล้วเว้ยน้องโต
เอออย่าออกทะละจะได้มันดีดใช่
เอาไว้อยู่พี่ตี
ตั้งไว้เที่ยงเที่ยง
ไม่ได้ปล่อยผู้ตัวนะ ป้าเนี่ย ป้าไหนครับ
ไม่ได้ปล่อยบ่
ป้าเก่าตัว
นี่
มันกายมันผู้ใหญ่ซ้ำช่องนี่
แม่บอกว่าอย่าซอง
มันผู้ใหญ่คนเลยผู้ปล่อยแบบนี้
อันเดี๋ยวตอนนั้นบ่หนูพุ่นล่ะ
ปล่อยหลายผู้ใหญ่
โอ
โอ้้
นี่มันยังใหญ่เนี่ย
อันนี้ปลาปากเป็นปลาปากใต้นี่
นี่
อยู่ในนี้เบิดเนาะ
เป็นปลาปากเป็นเนาะ วานขึ้นมาอีกแล้วทุกคนค่ะ
มีแต่เฮาวางแผนรถเฮาจะเอานี่เขาแก้ปะนี่
อาญะเลย
แกสิปกวางนั่นบ่แล้วก็เหยียบหรือวางนั้นบาดนั้นสิปกน้ำลังตัว
พูนทางนั้นก็วานอีก
นี่แหละเลิกแต่แค่นี้
บ่อยู่บนเลย้
โอ พ่อจะมาเป็นจำปวกบุดๆเนาะ
ของแท้อะไรนี่ปรากฏก็มีบัดนี้
ป้าว
เนี่ยปรากฏบัดปรากฏก็
เนี่ย
บุดอ่ะใส่ปรากฏ
มีบ่นี่นี่เหรอ
นี่
นี่
ก็ปรากฏเลย
โอ้โอ้มีเฉย
อืมปรากฏก็มีเบิด
โอ้ ปลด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 
มามาทางมา
ปลดเอาปลดเอา
เอาเบิ่งวางแผนเฮาสิเอาลงมองเลิกนี่บ่
ไป นี่แล้วแกไปยังไป
นี่
ออกไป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 
ไปเลย
ว้าวเต็มหนา
เอาดิมิน
ข้าวหมดแล้ว
เอาบ่
ไป
เต็มทั้งหนาแม่นะลูก
นี่แล้วลงไปแก่ไปเลยแกพวกขุนเขาก็ยุ่งเบา
ปลดบอกกล้องทำที่ปลด
อันนี้ฮะแก
เออ
อันนี้
เฮ้แกได้เลย
ปลาเนี่ยปูนี่
วานบ่ได้
ประสูตรบ่
โอ้ย
หมอปลาไม่ได้เห็ดใส่ลูกเขา
แต่แกมันจ้องบ่ไปเลยผู้เดียวก็นั่นจน เขา
ผู้ไปยืนทางพ่อผู้ปบแล่นไปไว้
ไปสองคนผู้ผู้นี้ ผู้ทางละสอง
กันไดด่างกัด
ปลาดุกนี่วานมาได้กระถือเนาะปลาดุกปลาเข็งกันนะจะได้ขึ้นไปเอากระสอบมาใส่อีกนะทุกคนนี่ ตัวนี้มัน
นี่โอ้ยถาโพดเอาก็พอแล้ว
มันแขะโผดมันได้ไล่เสือเลยนี่
บ่ถ้ามีหม้อกัดนี่คือก็ได้หลาย
นี่ทุกคนจะเอาแหใหญ่ลงเตะว่าอะไรดีทุ
โอ้ปะคอ
ปลาคอ ต้ม
ได้เลยนะพัก
ตายแล้ว
เผาเลย
ปลาคอใหญ่
เกือบมันไป เอ้า
เผาเลย
อู้
ปลาเฮิงบ่ได้แล้วปะคอ
มันคือ
ปลาคอใหญ่
ไปทานนั่นเฮา
นี่
ตายไปเลย
เอา
ข้างว่าหวาป่า
สองปีนี่
สิบเท่าไรสิบหกสิบเจ็ดขึ้นไปหมดแล้ว
นี่เดียวพักมัน
ของไผเลย
อือหือ
แห่คนแปดศอกล็อกเนี่ย
ปีกินเรื่องต่ำ
เออ
ไข่บ่ดิ
หมุนลงมาเฮ้ตะข้าวตะกี้
เฮ้ เฮ้คนสมัยตะกี้นี่
นี่ อุ้ย
ทาง
เออ
ทางเห็ดเนาะ
นี่หดปรากฏ
ผู้เดียวบ่ได้ดอกเฮ็ดเด้
ไปฝ่าป่าเดี๋ยวไปสามคนก็ได้ดอกครับ ไปแก้อยู่เมืองใหม่เขาคอนะ
นี่นะ งาใหม่
นี่
เขาขอ
เลยน้อย
ใช้งาไหม
อย่างไรเขาขอปลา
แกอยู่ใจ
เคย
หรือขอบ่อยแก่
บ่แล้วมันไปกวมเบิด
มันอยู่นี่
สิลงแก่อีกบัดนี้
ขอบ่อยแก่บ่
ขอยจะไปลาดหันเด้อ
อ้าวแก่บัดนี้ลงไปบัดนี้บ่กอง
ไปลง
กอง
ลง
อาทิตย์เพิ่นเคยลงเลยบ่
อย่าให้มือโปรลงอยู่ป่ะนี่
บ่อาทิตย์เมื่ออาทิตย์เมื่อเอาอันนั้น
เอา
เมื่อเอากระถัง
มือโปรบ่ลงก็ได้ตี
ห่วย ในพันกับผู้จังได๋
ในพันกระปูนี่บอกโลกเลิกได้เด้อค่ะ
โอ้ยคันว่าลอยน้ำบ่เป็นเฮ็ดจังได๋
เออว่าเป็นสิยื่นเบิ่งนะ
อยู่ไส
ฮะ
ยื่นเบิ่งเฉยว่าเฮ็ดเอาอีกแล้วนี่
ไปแล้วบ่ได้แล้วบ่
ไปที่เป็นไรกดแพ้กดเหมาะ
โอ้ย ลงมาเถอะแม่
ได้เรื่องแล้วบัด
เจ้าได้ก็เหยียบให้ไล่กันสิ โอ้ยพันกระปูนี่บ่ออกโลกน้องบ่ออกชะโลเลย
อ๋อย่างย่างมือโปรไปจะไปออกไว้
มือโปออกน้ำหลัง
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยว่ะ
โอ้เลยเพื่อพ่อ
จิกจิกจิกทางหลังก่อน ปลาดุกไปฆ่านี่มันจะบ่ต้องแพ้มันดู
ไหลน้ำแน่ ใช้อะไรเสียเอาคืนใส่ พูดบ่
ว่ามงเท่าหัน ว่าพระเจ้า
เยอะไร เยอะไรเอาเอาบอลบอลไลเอาอย่าง
ยึดเด้อพวกเจ้าเด้อ
ยังบอก
เอาวางไหน
บ่พี่ขึ้นตึกเบาอึ้งพี่
ขึ้นผู้ตัว งมบ่
งุ้มบ่
งุ้มบ่ โอ้ได้ดิป่ะ
เข้าแล้ว
สิงมได้บ่กว้างมันมันหน่อย
โอ้ยหลายคน
หลายคนได้อยู่ดอก
คนก็บ่ได้เนาะ
เอ็ดเวีย
เฮ็ดเวีย
ไม่มันสิแลนเขา
คอย คอยตูดมาตูดมา
ตูดเข้ามา
คอยตูดเบิดแล้วก็
แล้วนะ คอยตูดขึ้นมาเลยนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็พอ
เดี๋ยว เขาได้หาหกโลอยู่เท่า
โอ้
เออ
ตอนนั้นอีก
อ้าวประกันงุ้มตอมตีนมานี่
บ่ได้สามโลพี่มันย่างกายพี่ตีนมันอยู่พี่
ตอมตีนแห
เออ ย่างกายตีนเฮ็ดเพิ่น หลายปีมันอยู่ตามวัง
ก็มาน้อยบ่ โอ้ปลาตัวเดียวแล้วบุตร
โอ้กะสิมาจะบ่
แต่คะแนนแต่หลายคนนี่แหละ สองสี่หกแปดโหได้เลยเท่านั้น
เอานี่
โหทั้งนวานก็ได้อีกเลย หวานเถื่อละสองสามได้ละหวาน
โอ้ระดับมือเก่า อยู่เทิงหรือว่าสตุน
จะได้หัวเสือก็ถือเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเต่า
ตัวเดียว
โอ้ย
เฮ้ยหัน
เอียง
มีอยู่รวยๆได้นี่นี่
ข่อยก็ระวังงูว่าอีหยัง
โอ้ไป
แน่นบ่
ไปชุ
อยู่ไอ้ลมจัก
คุยมาถอย
คันคันบนคันประตูห้องนึงเนี่ยมันได้ลอกได้ลอกขยายรถวันนี้
ใช่เลย
ได้
วิธีตัวเขาลงน้ำง่ายๆเอ้าบัดนี้ ยับไปไกลกันเลยไฟสีใด
ตู้ก็ระเบิดป่าประตู
จูกันเอ้า
อะไร
ใช่เนี่ย บ่น่าว่าตัวเดืองๆ
กันมาเว้านี่นะเราได้สิลง
แหะบ่ออกเบิดบ่เห็ดเนี่ยนี่
มวนจะตอนงมแล้วตอนเอาออกได้บ่ไปได้
เออ บัดนี้อันนั้นลายบัดนี้ ขี้เหงื่อลายหูเพิ่นสิซื้อสรุปแล้วบ่ได้ได้ปลาได้คำตัวเดียว กับปลาดุกตัวหนึ่งนี่นี่
เบิดเท่าไปได้ตัวเดียว
เออเบิดเท่านั้นแหละแล้วก็ฮือบัดนี้ สิแก้ไหมบัดนี้บ่ทนปลดขี้เหงื่อเก็บใส่กระสอบหรือสิเอาลงเซน้ำเลยอย่ามันตาย นี่พอปลาใหญ่ๆอันนี้
แมงใต้มันวิ่งทางนั้น
อันโด ปลาในสิตายอีกบ่จักเนาะ โอ้ จับภาพซองเลยหัวหน้า โอ้
หน่อย
ใช่เลยใช่เลย
มาจับไว้
นี่ เอามามา
ไปไหน
อืมเอาตัวใหญ่แหละ โอ้โห
ว้าวดีน้ำ นี่ก็เอาบ่
ตายบ่ตายบ่ยังเออเขายังเอาใส่
หืม
ยัง
โอ้มีแต่สีเหลืองเหลืองกันเต็มเลย
นี่ตัวหนึ่ง
อืม ปลาอันนี้ นี่ปลาในค้ำเหลืองกันเต็ม ค้ำไว้ในกระสอบ ยังแก่อยู่ ตัวแก่แต่ว่าตัวแก่คือพระท่านเลยเห็นแก่ขึ้นมาพอโตตัวแก่
บ่แย่งลองเอา
แย่งแย่งใหญ่ลองจ้าก่อนสิถือกลัวปะจ๊ะ เนี่ยนะโอ้ยยังทันได้พ่อโตอยู่ตัวแก่ตัวนี้วานนี่ยังบาละโตสองโตนี่ยังไข่นี่ถือมาอีกแล้วนี่ โอ้ย สองโตมาหรอบนี่
ก็นั่งดูนั้นก็ลูกก็เลี้ยงดื้อเหอะ
ปลาดุกกระถือคู่บาทเนาะบ่ได้ก็ได้
ได้ระบบปีหนึ่งเฮตัว
ใส่ฮักอะ
ฮักกะเห็ด ฮักกะสู้แล้วก็มาตึก
หางมันหลอดเออบ่แล้วได้ตึกแล้ว
สองโตหลอดนี่
ยับ
บัดนี้สิพากันแก่แยงบัดนี้
เฮ็ดใหม่เดียวนี้บ่อยากนั่งเคียง
นี่แกไปดึงแยงดึงแยง ข้างข้างละสอง
เออแกมันเงาะ
ทิศลงทิศ ดึงแยงทิศ
โทรศัพท์เอาออกไปแล้วบ่
เบิ่งแน่ อันนั้น นี่ปลดไว้ใส่กระปุด
นี่บ่ได้เลือกทั้งปลาน้อยปลาใหญ่
เออ
ตัวนี้ฮะเฮามีสิทธิ์เลือกตัวนี้ฮะ
มาแล้วแย่งมันบ่ได้เลือกเลย
อ้าว
โอ้ย
จื้อว่าบางแน่บางแน่บักไก่ผูกระจายดิไก่ผูกระจาย ไก่ผูกระจายว่ะ
เอาเบิ้ง เอาที เข้า
ปู้แหย่งตัวนี้เอา เอาเขาจำจำอันนี้บ่
เอาก็ดึงไว้มันให้เขาตึกมัน
ใครก็จะมาตื้อทางหนานี่บ่
เอาขึ้นดูนะ
ถือบ่เบิดโอ้ ทิศทิศจับทิศยกขึ้นตัวนี้
เหยียบ
เหยียบปลาดุก
ปลามันปลาดุกตัวเดียว
เหยียบโอ้เร็วเร็วเร็วโอ้
เลยตั้งโต๊ะว่ะถึงน้ำนี่ก็ลง
มามา
พอดึงเข้าไปเลย
โอ้ คอยต้อมเข้าปะนี่
ใช่เลยโอ้
โอ้แห้งขนาด
โอ้ยังงมน้ำปลาดุกตัวหนึ่งอยู่
ดึงเขาเอาเพ่งดึงตีมันเขา
ก็มาแล้ว
โอ้บอกกล้องมาเลย
เดี๋ยวใส่นอกกันนี่
อันนั้นอิหยังวะ
มามามันจะออกดิ
ดีที่มันตายรถ
อหย่างอ่ะ
มาดึงขึ้นนี่
เดี๋ยวให้หมอทิศเขามาดึง
โอ้กุ้งก็ได้ขนาด
ผมก็เดี๋ยวเขาก็ เขาไปดึงขึ้น ดึงดึงต้องเขาแล้วก็ดึงย่อ
ดึงดึงอันนั้น
ต้องเขามาได้เออ
เออจอมตีนมันเขา
จอมตีนเขา จอมเขาจึงค่อยดึงขึ้น
ปีนคางดอก
ดึง
เออ
เออ ไปบัดนี้ดึงขึ้นบัดนี้
ออกกระจักตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังตีบอบ่ทันละพวกออกนี่มันสิออกกับตัวนี้แหละนี่ มันสิออกกับตัวนี้แหละ
ขันตัวใหญ่หันออกขันตัวน้อยหันอยู่บ่
ออกแล้วแต่บอกเห็นปะนี่
นั่นน่ะเคยได้
ยังนะบ่ทันละออกหานะจับตัวนั้นขึ้นยันตัวนั้นเด้เด้โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาด
จักว่าตัวนี้บ่จักกันเฮาว่าตัวตัวพิเศษ
เฮ้ย
อาทิตย์จับขึ้นกันดิแล้วอาทิตย์ยังงมน้ำปลาปลาคอใหญ่แล้วสิไป
เดี๋ยวจับไปค่อยใจ
จับจับตัวใหญ่ก็
ไป
ปลาคอใหญ่สิไปเอาเอา
โอ้ปลาดุกนี่
จับปลาคอใหญ่ก่อน
จะปลาดุกนะ
รับมือโปร
ใส่ปวาด
มันจะเต้นนะเนี่ย
เออเออเอาวางรถ
เต้นเต้นออกเลย
วางคอยชิแล้วขืนไว้ นี่ใหญ่สุดแล้วนี่ นี่เพื่อกันจอบขืน
โอ้ปลาเค็งนี่เว้ย
ถือไล่บ่
มันอยากออก โอ้มีแต่ปลาดุกว่ะ
มีแต่ปลาดุกป่ะฮะ
ในเครื่องคู่บาทเดียว บาทที่สองก็ได้เต็ม
ละ
มีแต่ปลาดุกเอาต่อยป้าน้อยบ่มี
โอ้
ปลาหน่อยปลาน้ำ
ใช้แล้วแนวอันนั้นตัก
ไปทางนี้เลย
ตักได้เลยแหละ
นี่คือผักส่วนหนึ่งเลยนี่
เบิดในกลุ่มเขตนี่จะลงนี้เบิดป่าเลยเนาะ
นี่ ตักเอามาแล้ว ตัวนี้มันยังน้อยเลย เอามาขอกันแล้ว
ตากเอาจนเบิดเนาะ
ไป เอา
คนก็มาดู
เฮ็ดอะไรวะนี่ แค่ใส่นะบ่ เดี๋ยวหักเหี่ย นี่ จะปลาดุกตัวนี้
โอ้
แก่นี่ลองนี่คือจังไข่กว่าแก่
นาย
โอ้ย
ไปซะเนาะ
ใหญ่ขนาดทุกคนนี่ สำคัญบ่กระโตเท่าไหร่
เออสำคัญนะเนี่ย
สำคัญเนาะ
เออสำคัญ
ใส่ละโลนี่ ตัวละโล
ปล่อยเนาะ
ปล่อยบ่ปลาคอนี่ปล่อยบ่ นี่ แกขึ้นมาค้างนี่อีก
ด้วยบอล สดเนาะ บอลนี่ละ ขึ้นเขาได้
คือบดีเห็นว่ารอบนี้ คืออยู่ซื่อๆหนึ่ง บ่มีปลาใหญ่นะมีแต่กุ้งกับปลาซิว
ปลาใหญ่อยู่น้ำลึก
เออบ่มีค่ะบ่มีปลาใหญ่อีหลีมีแต่กุ้งกับปลาซิวปลาเค็งตัวหนึ่ง
ผ่านห้อง
เบิ่ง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 ในพันกับปูสิหวานแฮ จะแค่สิพูจะแค่บ่พู แต่เบิ่งแต่เบิ่ง
ตัวนาเจ้าหันว่ารถ ได้ดอกป้าหน่อย
โอ้พื้ออยู่เด้อเดี๋ยว แจ็คถือแกว่าถือยกพ่อไว้ก่อนเลย โอ้แต่ไหนก็แกอึกกระถึกคือโคพูนะ พี่ทางนี้อีก พอดีสามแฮสี่แฮบ่
ละสอง
สามมาดิแฮตอนนั้นนำดิ แฮยางนำดิ
มันถืออยู่ป่าแต่ว่า
นี่นี่สองนี่นี่หนึ่งดิ
มันถือแล้วมันออก
เป็นไงบ่ได้งุ่มบ่ อีหยังแหละ กุ้มแหละ
ได้เหรอ
บ่
รุดบ่ นี่หมดเบิง
โอ้ปลาได้ใหญ่ขึ้นแล้ว
โหปลาได้ใหญ่เซ็ตเซ็ต
ปลาได้ใหญ่ขึ้นแล้วปลาได้ใหญ่ขึ้นแล้ว
เห็นแต่ตี
ออกแล้ว ออกแล้ว
ย่อขึ้นเบิ้งถึงยักโต เซ็ตหาสวนก็บ่เห็น
โอ้ไม่พลาดแล้วดิมันแต่บูเลยโมมัน
ในผ่านมาแต่หมูประมาณปลาหมูกับประมาณ ปลากับประมาณ
ว้าวตกใจแท้
ปลาที่โตมีแต่ขี้ต้ม
ตกใจ ว้าวไปดู
มีแต่ปลาดุกไอ้ต่อไอ้เลย ขึ้น
เห็นบ่แพ้ขาด
ขึ้นมาฟรีขึ้นมาฟรี
โอ้มัน
โหพอเพ่งเห็นยังเลยเนี่ยนะ เช็ดพอเพ่งเห็นยังเลยเนี่ยนะ
โอ้ในพานเอานี่เนาะ ว่าจะมาในมือเด้อมันปะผู้ใดไปลุกล้วนๆปะ
เอา โห
โอ้
เห็นบ่คนหมาน
มีแต่ปลาดุก
ได้เหรอ
บ่เกี่ยวกับแห
ให้มันปักมือบ่กองอีกนี่
ตัวนี้ดิไม่ได้เหรอ
นี่
ตัวใหญ่เนี่ย
สี่โตห้าโตไม่แต่ปลาดุก
เออถือโอ้ปลานวลตัวหนึ่งบ่ปลาดุกก็ถืออีกแล้วเนาะเอามาบ่ได้ก็ได้ ชัด <laughs> ลาลาลาอย่ามาเตะอยู่นี่
จะน้อยจะน้อยจะน้อย
ไปเตะอยู่เทียงกับไอ้เจม ไปเตะอยู่เทียงกับไอ้
ไปซ้อมไหมหาซ้อมไหมใคร
นี่ได้สอบนี่สอบอยู่น้ำเฮาพี่
ขาดสารอาหารบ่อย่าเอาสิได้น้อย
<laughs> ปลาดุกอาจารย์อาหารปลาดุกบ่ได้มีแนวใส่นี่แต่ว่ามีแต่ใส่สำนี้เนาะปลาดุกนี่
ป้ามันบ่หนีแต่
นี่จะเบื่อเบิด
น้ำเลิก
อือจาก
เชิญมันจะไปหนี คิดเบิ่งเวลาหมุดยิงหมุดหยังยังอยู่แต่ในน้ำเลิก
โอ้
เช็ดเช็ดเช็ด
โหโดนประคอนเป็นเบิ้ง
โอ้เหลือกำเต็มเด้อ โอ้กระถือกอยู่เนาะในพันกระปูหวานกันเลย
หาหกตัว
ชีตคืออยู่บ้านเด้อ จับหักเงียงอยู่บ้าน
บ่มีไม่หีบ่สิปีงปลา
ว่าจะตก
โอ
นี่นี่มาแล้ว
้ เจ้าก็ยังมานคือกันเนาะ
เฮ็ดไว้ให้ขาดก็ได้มันอยู่ที่ที่มือ
เบิ่งเบิ่งเผาก่อนเบิ่งปลาตาบอดปะจ๊ะ
อืมไม่ใช่ว่า
โอ้บ่ได้บอดเนาะยังดีดีอยู่ เพราะว่าปลาตาบอดบ่บอดเด้อ พันกระปูได้อีก เอาใส่เอาใส่ในการกระปลาดุกก็ได้นะเนาะ นี่ ผลงานในพันกระปู ลง เอาขึ้นมาบัดนี้มีแต่ปลาดุกเลยทุกคนนี่พูดนะ โอ้
มามามาจับนี่กดจะไง
หวานมาได้กันในปลาดุก
สีเหี่ยงดิ
ปลาดุกสีเงียง
อ้าวบัดนี้บ่กองว่าปลาดุกสีเหี่ยงบัดนี้
ครบกันยัง เอาก็สีเหี่ยงเลย
ปลาดุกอีหยังสีเหี่ยงบัดนี้หางละสองค่ะดิเหี่ยงใหญ่เลยก็เหี่ยงน้อย ค่ะดิ
นี่
ค่ะดิ
เฮ้ยอย่ามันกินมันหล่นก็ถึงยากกัน
ยางมากินเลยบ่ฮะ
ว่ากินเลยได้สิเงียงกันเลย
นี่เบิ้งสิเอาปลาไปปีงก่อนนี่เอาปลาในข้ามไปปีงน้ำนี่
ตาบัวก็ยังกินกันเลย
นี่ซอมาปีงปลาให้พวกเพิ่นนะปีงปลาถาพวกเพิ่นพวกเพิ่นเริ่มหิวข้าวเลย
โอ้ย คนอยู่ใน นะ
เรือพวกนี้เป็นทาน
โอ้ไปทานดิ
เออมีสมัยของแท้
เต้ารถก็เจ้าก็จะตื่มท้องรถก็เป็น
รถเท่าไรเขาเอา
เท้าสอง รถอาหาร
หาแสน
สองบวงไหน
สิบสองคิว
ว่าแล้วผมวนมัก
มาแก่น้องตัวนี้อีก ถือว่า
พอได้แลมนะเดี๋ยวว่าภาษาอะไรกัน
พอได้แลม
วาย
ใช่ ปอที่ส่งมาไกลๆว่าพอได้แลมเลยเนี่ยนี่ค่ะ
พอได้ปลด พอได้ปิ้ง
ไกลว่าพอได้แลม
ตัวนี้ปลา ปลาโป๊ก
พอได้ปิ้ง
เกลือแลมเนี่ยนี่ค่ะ
พอได้พอได้ปิ้งแรกอยู่จำเนี่ย
แล้วปลาซิวปลาซิวไปอูพอได้ปีกแรกมานี่
อืม
เหลือเหรอวะ เหลือ
เดี๋ยวหลังให้ดีเลย
เออ
ล่างอยู่ดีปะ อุ้ย
เพิ่นเพิ่นลงเลยได้พุทธทุยลงวางสุดก่อน
อ่ะขึ้นเลย
พวกเพิ่น
แกเลยบ่
เอาเอา
เอาขึ้นไปใส่
ได้ใช้ระบบอาทิตย์มา
ยังมาใส่
ดันตี้
ระบบคู่ประมาณสบ
ให้ขู่ เดี๋ยวมา
กู
เอาถัง
เพิ่นตึกถึงว่าปากสองตัวเพิ่นว่าหันแล้วก็พากัน
อยู่นี่เหรอบ่ แล้วก็เช้า
แล้วเศร้าแล้วก็บ่ปกให้เฮา
อันนี้ป้ายังหลายๆมีแต่ปลาปากมัน
ธรรมศาสตร์ อืมปลาปลาธรรมศาสตร์
ปลาตัวนี้เลยเขียนเขียนเลย
อืมเออเออปลา
เออเอาปลาปากเมื่อมัน
อืม
ป่ากับปลากระสือ
จับเอาโลดนะ
แยกออก
เอามาให้มัน
เขาเขาบอกให้เอาปลาเขามืออันนี้ปลาคอไปปีกเลยปลาคอนี่เอาไปเผา
ก็เฮาบอกว่าตัว
เออ
เลยนี่
เอาปลาเขาเมื่อเฮาบอกตัวให้เขาจะเห็นกิน
ไปไหนดู
ในพันกระปูปีกปลาคอใหญ่
น้อยไปจะไปกินตัวหน่อย
เอาปลาดุกเอามาปี เจมส์ ไปเหี่ยวตัวนั้นปลาดุกให้ได้ปลาคอนี่
ขอกินกันจากกันได้ มันได้เอาหนูเอามายัง
เอาอยู่ปลาคอ
เออเอามาปีกอีก ตัวปีกจุกแล้ว ปลาคอ ตัวนี้ตัวปีกก่อนยังอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
พูดดิ ยังอยากอยู่
โอ้ย ของแซ่บ
เอาบ่จัก
ใส่
มานี่
ย้อนไปดมแก้มก็ไป
อืม
มาป่ะเท่า
บักกันหอน
ได้แล้วเหรอ
มามามา
ฟ้าปีนแผ่นดินมันตี
ไปเอาง่าวะ
ใส่พี่นางใส่พี่นางกอย
ผสมบ่แดงบ่แดงแซ่บกว่ากัน
ใช้หมดแดง
ผสมบ่
เอาดิ
ไปไหม
มาคนมา ปั่นเขาก็ดอกจะไปกินอยู่เฮือนต่อ
ขาลายไปอยู่อะไร
นี่ก็แล้วแล้วแหละ
นอนอยู่กับอันนี้เลย
เลื่อนนั่นก็ ไปทำนั้น
ซองหั่ง
นอนอยู่กับขี้ดินเลย บอกข้องไปกุมมาบุแดง ของพ่อก็ไปนั่งกินเขานอนบนโทรศัพท์รับได้ขี้ดินเลย เสียเมื่อจังได้ล่ะบัดนี้ ว่าจะอุ้มมาส่ง เอาปลาเขามาบาด เกี่ยวส่งปลาเบิด โอ้ยคนมา ไม่ทางไหนมหาลัยยูทูบเบอร์นี่ตายแล้วไหลไผบ่ไหลเมื่อไหร่ยูทูบเบอร์ชื่อดังบัดนี้
ยังก็ตัวนี้เฮ็ดได้เนี่ย อันนี้เอาตัวนั้นติตัวนั้นในปาด เอาตัวนี้
โอ้
เอ๊ะตัวนั้นมันปาดแล้ว
ปะเนคั่วปลา คั่วคั่วปลาเออ
ซอยไปหรือบ่ซอยไปก็ซอยโลนะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วปลาดุกนำแต่ปลาอันนี้บ่หลายปลาไดมีแต่ปลาดุกปลาดุกหลาย
เช้าปลาซิวปลาซิวไว้
ปลาดุกค้างไหวบ่
ปลาซิวไว้แล้วก็มือ
อืม
เอ๊ะตัวนั้นอู้ไว้บ่
ไปทุกคนไปที่เมื่อนะค่ะแต่ว่าหลังจากมาคั่วอยู่บ้านเขาก็บ่ได้คอยถ่ายมาได้นะเนื่องจากว่ามีคนมีแต่คนบ่อยากเข้ากล้องมีแต่คนอายกล้องนะออกก็เลยบ่ได้ถ่ายถ่ายจะได้อยู่นอกป่านะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะทุกคนออกไปทุกคนจะไปจากนี้ มีแต่คนรู้ขอบใจหลายๆที่เขาไปติดตามนะครับซุปจะได้กระฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน